ความเดิมตอนที่แล้ว
ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่ผมเอาวัยรุ่นโตมัน ไปกระทืบบอสต่างๆในแบบ หน้าไม่รับเย็บเลยกระทืบแบบ <laughs> จำเบ้าหน้าไม่ได้เลยนะ แบบใส่เบ้าหน้าอย่างโบ๊ะบะและโบโบะ บอกคำเดียวว่าเคลียร์อย่างโคตรง่ายและโคตรนิ่ม
บอกเลยว่าเตะหลายบอสอะ แบบเบ้าหน้าหลายตัว
ตั้งแต่ ดันด่านแรก ดันด่านเกือบสุดท้าย ผมก็ใช้วัยรุ่นโตมันในการกระทืบบอส จนผมนั้นเลเวล100ยังไงล่ะ ตึงจะจัด
โบะบะเบะโบะเบะเบะโบะ
จะตายแล้ว จะแตกแล้ว แม้แต่ monster ที่อยู่ในกลางคืน อย่างโคตรโหด แบบโหดสัสๆก็โดนวัยรุ่นโตมันของผมกระทืบ อย่างโหดร้าย และทุกข์ทรมานสุดๆอะไรนะเซเลบยังงั้นเหรอบอกเขาเดียวว่าเซเลบตัวนี้ ก็โดนวัยรุ่นโตมันกระทืบมาแล้ว
อันนี้อะไรวะเนี่ย ด่าอะไรวะ
ผมก็เลยเอาวัยรุ่นโตมันกระทืบมาแล้วเหมือนกันน่ะบอกคำเดียวว่าหมดดง จนของผมนั้น เลเวล100แย่แล้วผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอเฮ้ยเติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหาย
แต่เดี๋ยวก่อนเรายังมี ร้านแนะนำ ละอะยังไม่เข้าดีกว่าขอโทษครับผมแล้วมึงมีโฆษณาไว้ทำไม
ตัดมาในยุคปัจจุบันที่ผมต้องออนในมือถือเพราะผมอยู่นอกบ้านบอกเขาด้วยว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครที่ตึงจะจัด ได้ปรากฏกายขึ้นแล้ว ผมก็เลยทำการที่จะรับเพชรบางส่วนแล้วก็
เขาเรียกว่าแบ่งมาใช้นิดนึงอ่ะ ยังไม่ถึง 1B เลย B 1มีประมาณ700,000ตุ้ย
มีประมาณนิดหน่อยผมก็เลยกดรับมาอย่างเมามือ สุดๆหลังจาก ที่กับผมนั้นรับเพชรแล้ว
ผมต้องมาสุ่มสปีดวากอนนะเพราะมันมาแล้ว
นี่ฮะ <laughs> บอกคนนี้ว่าเพชรผมไปแลกมาแทบจะไม่พอ ผมต้องทยอยที่จะกดทีละเม็ดไปแบบนี้ บอกเขาได้ว่าดวงของผมนั้น โคตรจะแข็งแกร่งมากๆผมมั่นใจในดวงของผมสุดๆและก็กดไปทีละเม็ด
เพราะว่าตั้งแต่ในวันพันแมนแล้วก็ในหลายๆเกม
ที่ผมใช้สูตรทีละครั้งไปแบบนี้ บอกคำเดียวว่า เสร็จทุกราย ไม่พออีกแล้วผมก็ทำการที่จะรับเพิ่มแบบ เพิ่มไปอย่างต่อเนื่อง จนกว่าเพชรของผมจะหมดไป
คือยังไม่ถึงล้านอ่ะ คือรับแค่นี้ก็สบายๆป่ะ
แล้วคราวนี้ก็สบาย สบายแน่ๆ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ วิ่งไปแลกเพชรให้มันเป็นเพชรเขียวได้ราคา
ราคาโคตรถูก มี800กว่าเม็ด ก็จะแลกเพชรเขียวได้กี่เม็ดแล้ววะเนี่ย
ผมก็คิดอยู่ในใจอย่างต่อเนื่องแล้วก็ คิดอยู่อย่างเงี้ย จะได้กี่เม็ดวะคุณถามจริง และผมก็ แลกไปแบบนี้
มันจะถึง400วะ
เฮ้ย ได้400พอดีเลยหมดแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมมีอยู่400แต่สุ่ม450ไม่พอแน่ๆ ผมก็เลยจัดไปทีละเม็ดแบบนี้แหละ บอกคำนี้ว่า50เม็ดก็ตึงได้น้อง จงออกมาซะ
แบะ เชี่ยเกลือ
มันเหมือนการกด1ครั้ง แต่อย่าไปหลงกลใน450กับราคาที่ถูกกว่า แต่มันไม่ใช่หรอกนะ มันคือการกดแต่ละครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็มาวัดดวงแบบขำๆกันไปเลย บอกเขาเรียกว่าคน
อะออกแล้วเหรอเฮ้ยเพชรเขียวยังไม่หมดเลยไม่ใช่เหรอ
และแล้วผมก็ได้มาแบบง่ายดาย
ออกแล้วเหรอ
อยู่ดีๆมันก็ออกมาแบบโคตรง่ายอ่ะ
ง่ายไปเปล่า
ผมไม่รู้ว่าออกมาง่ายหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยไฟท้ายผมเริ่มเหมือนแฟดแล้ว
เจ็บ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  นึกว่าอยู่ผับเป็นชิบหาย
ผมเลยทำการที่จะแดกทุกตัว ในกระเป๋าของผมทั้งหมด บอกคำเดียวว่า จงไปซะ ไปเกิดใหม่ซะคาเคชิ นาย
ตายแน่ๆคือตอนนี้ผมย่อยคาคาชิคือย่อยตัวทุกอย่างที่ผมลงมาแล้วนะครับยกเว้นวัยรุ่นโตมัน
ตอนนี้ผมก็ ซัดหมดซัดทุกตัวที่อยู่ในหน้ากระดานน่ะ
คือแดกหมดเอาจริงดูดิ หายวับไปกับตา
ในเลเวลที่69อย่างนั้นเหรอ
หมดดงเลย นะฮะหรือแค่เนี้ย
เอาเลยครับรอบนี้เราจะไปฟาร์มกันแบบดูเดือด บอกเขาได้ว่าฟาร์มแบบเบิ่ม และแล้วผมก็ต้องใช้โปรแกรมเปิด2จอแบบนี้และตัวละครที่ผมใช้ฟาร์มเป็น damage หลัก นั่นก็คือ เกรกับออฟที่ไม่มีสักเม็ด แบบหลายคนบอกว่าโอ้พระเจ้าเล่นได้ยังไง
What the fuck?
ผมได้บ่นแบบ what the fuck และผมก็ฟาร์มโชว์กลาง stream แบบโคตรงง
เก 80B นะเฮ้ยเก
ในการใช้เกร
เฮ้ย 90B นะเกนะ
damage หลัก แบบเบิ่มๆ
damage ลงสามรอบไม่ตันแล้วเราเก
อะไรนะ อะไรนะ
จริงปะเนี่ย เกจริงปะเนี่ยเก
83 83B แล้วเหรอจนหลายคนต้องอ้าปากค้าง
พูดจริงใช่ไหมเนี่ย
และอ้าปากค้างมาก
นี่เนี่ย
ถ้าผมไม่ลงสามรอบแล้วเวผมตันเลยเหรอ
ฟาร์มโชว์กลาง stream แบบโคตรตึง
ผมแค่ทำการ
บ้านอ่ะ
ที่จะ buff วนให้กับตัวละครที่ผมฟาร์ม damage เป็น
เจ จะ90 บีแล้ว
ID ไก่
กีฬามินิ
ในการใช้พลัง
เอ๊90 บีแล้วเพื่อน
1,823,377 หน่วย
เฮ้ยผมว่า 90 บีว่ะ
นั่นคือเกฟูมาสเตอร์ บอกคำเดียวว่า
ไอเชี่ย90 บี
LE โคตรตึงอ่ะ โอ้โห
เฮ้ย
ดูดิครับ damage นึกว่ามินิคีระไอชิบหาย
90 บี
เท่าไหร่วะนั่นอ่ะ ฮะ
เฮ้ย91แล้ว
91 ล้าน 91.7 ล้าน โอ้โห
ไม่ใช่ตุ7 ล้านบีเลยมัน
92B
9,000 กว่าล้าน ทุย โคตรตึง
และแล้วนี่ก็คือรอบที่2ที่มีแขกรับเชิญเพียงหนึ่งท่าน
93 บีครับ
โอ้ my god อะไรนะ
94 บี
94B ก็เหรอ โอ้แทบจะร้อยแล้วไอดีไก่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห บอกคำเดียวว่า มาดลงมาละละ ไม่ต้องนะฮะ
95
เกโนหนึ่ง โอ้พระเจ้า แรงเกิน
2,000 years later.
และ2 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก บอกคำเดียวว่า
damage ผมตันแล้ว damage ตัน
ใน damage ตันที่ 383 B บอกคำเดียวว่า รับยันนิ้วหงิก ถ้าผมไม่ใช้ auto click แล้วก็ ปลายนิ้วผมระเบิดแน่นอน
บอกเลยว่าปลายนิ้วแตกเป็นเม็ดอะแบบเปี้ยโอ้โหเออเลือดพุ่ง
ผมก็ทำการที่จะเปิดโปรแกรม auto click
เดี๋ยวปิดไปก่อน
auto click ของผมอันนี้ แล้วก็ปรับแบบเสี้ยววินาทีไปเลย ไม่งั้นบ้านแตกแน่ๆ
คุณรับ2 ชั่วโมงนี่โอ้โหผมปลดล็อกนิ้วทองคำพอดี
บอกเขาได้ว่า นิ้วทองคำแน่ๆ แน่นอน
นะฮะ บอกเลยว่าจิ้มไปยังไงแบบ
เปิดขยายจอใหญ่ และ
คลิกไปแบบ
โคตรรัวแบบ บอกคำเดียวว่าลิ้นผมยังรัวกว่านะ บอกคำเดียวว่าต้องใช้เวลารับเพชรเนี่ย ประมาณ2 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
โอ้โหอัดไปตั้งแต่แบบ3 ทุ่มนะครับ
เรามาดูกันว่า เราจะรับเพชรหมดเนี่ย ประมาณกี่ทุ่มกันนะ คือใช้เวลาอันยาวนาน และยาวนานโคตร
ไม่ดูนะครับเตียววิ
2 hours later.
แล้วเวลาก็ตัดไปไวเหมือนโกหก
ตอนนี้ผมยังรับเพชรไม่เสร็จเลยนะ ประมาณ อันนี้มัน
5 ทุ่มแล้ววะเนี่ย
เจียโคตรนาน รับเพชรอะไรนาน
ขนาดนี้ เดี๋ยวผมก็ต้องรับเพชรต่อเนื่อง และต่อเนื่องขึ้นอีก
อันนี้ผมใช้ auto click นะแบบต่อเนื่องเชี่ยๆเลย
auto click แบบโคตรต่อเนื่องแบบโคตรตึงอะนะ แบบมันก็รับต่อเนื่องไปแบบนี้ โอ้ my god บอกเขาได้ว่าใช้เวลาอันแสนยาวนาน และยาวนานมากๆ
ตอนนี้เพชรของผมประมาณ200,000แล้วนะครับ <laughs> เยอะเยอะเชี่ยๆเลย
ตอนนี้เพชรของผม ประมาณ 208,200 กว่าๆแล้ว แต่ผมก็ต้องรับเพชรไปอย่างต่อเนื่อง จนกว่า damage ของผมนั้นจะหายตัน
บอกของเดียวแป๊บเดียวเกลี้ยงเลยฮะเกลี้ยงแล้วเหรอ โอ้โห
ตอนนี้เพชรทั้งหมดผมมี 208,738 โอ้โคตรเยอะเลย ผมไม่ได้เอาเพชรไปทำอย่างอื่นเลย และบอกคำนี้ว่า ผมจะเอาเพชรทั้งหมดนี้ ไปสุ่มแคปซูล โคตรลุ้นน่ะให้ตายเถอะ ผมได้ทำการสุ่มแคปซูลแบบโคตร double ออกกลาง stream แบบหลายคนต้องอ้าปากค้าง แบบ double จริงๆ double click แบบยาวเหยียด
ไหว
200,000 ผมได้หายวับไปกับแคปซูลภายในพริบตา
อะไรวะเนี่ย กูเปิดจน
บอกกันเลย3 EP นี้แคปซูลล้วนๆบอกเขาได้ว่าโคตรเบิ่ม
ตายเลยเว้ยวะเนี่ย โอ้ my god
ผมได้ทำการที่จะเปิดแคปซูล
อาหารฉันชอบเลยนะอาหารไก่
ได้ให้หมดดงภายในชั่ววิบเนี่ยไม่ใช่อันนี้เนี่ยนี่กวากอดู
อันนี้เอาไว้แจกแล้วกันเนาะ
นี่ฮะ ตัวละครที่ผมได้มา
ได้แล้ววะ
ก็มีแต่ไก่
ว้าวหลอดเจจิน
แต่ละมูลก็หายไปไหนวะเนี่ย ผมได้หมดไปแล้ว 100,000 ตอนนี้ผมต้องกอไปประมาณช่วงไหนวะ
กูโดนอะไรมาเนี่ย
อ๋อกอไปช่วงกดรัวอย่างเงี้ยเหรอ ชั่ว ในช่วงนี้ผมได้กดรัว
เฮ้ยสู้ไปเถอะเชี่ยมันออกเองแหละ
อย่างเมามัน
โอ้โหคิดอะไรมากก็สุ่มไปเรื่อยๆ
และเมามือเชี่ยๆจน แคปซูลบั๊กออกแต่ไอเขียว 100ตัว
โอ้สุ่มไปเรื่อยๆ รัวๆมันออกมันก็ออกเองนะ
บอกคนนี้ว่าผมไม่น่าบั๊กแคปซูลเลยให้แต่เถอะ
อยู่ไม่มามันออก มันออกเอง
ผมอยากจะเตือนหลายคนว่าถ้าคุณอยากเปิดเองนะ
สองสามตัวนะ ออก
คุณไปซื้อเหอะโอ้
เห็นไอ้เขียว
คุณไปซื้อในกลุ่มเหอะ
เฮ้ย
ไม่งั้นแม่งเกลือเชี่ยเกลือแบบ
ทุกคนมันจะออกมันก็ออกเอง
ไตพังเกลือแบบเกลือแบบเข้าโรงพยาบาล
มันออก เปิดไปที
เกลือแบบ
มันออกมันก็ออก
ร้องไห้
ไม่เห็นไม่รู้นะ
ร้องขอชีวิต ผมไม่รู้ว่าผมจะทำเสียงร้องขอชีวิตยังไง
เปิดไปเถอะนะ
แต่ ผมอยากจะร้องไห้
คุ้มจริงๆเลยนะ
น้ำตา
แสงส้มๆนะส้มๆนะคุ้มมากเลยนะมันเปิดมันออก
เป็นสายเลือดจริงๆ โอ้พระเจ้า มันเป็นอะไรที่เกลือที่สุดในชีวิต ที่ผมเสีย
นะ
ไปเป็น200,000แต่กลับไม่ได้เชี่ยอะไรกลับมาเลยอย่างนั้นเหรอ จริงปะเนี่ย
สุ่มคือให้หมาเปิดนะหมาเปิดแล้วเหรอ
ผมได้ร้องไห้ กับชีวิตของผมณตอนนี้ กูต้องฟาร์มใหม่เป็นชาติเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
รู้มากนะ รู้เรื่องนะรู้เรื่อง
โอ้โห
เลิก
บอกเขาได้ว่า
นะ
มันจะไม่ไกลจะกากสู่เทพเหมือนกัน นี่มันกากสู่แคปซูล What the fuck
โอ้ my god โอเครู้เลย
และแล้วผมก็ต้องเปิดต่อไป และต่อไป
เฮ้ยคืออะไรโอ้โหต้องแบบ
คือแบบ ผมบักแบบพยายามที่จะ
แจกเซเลมูนคนดูตั้ง100 ตัวนะแบบเซเลมูนคนดู100ตัว
บักแคปซูลนะครับ เดี๋ยวดูสูตรบักแคปซูลของผมคือ จิ้มรัวๆเว้ย แล้วมันเปิดได้หลายลูก
พูดเชื่ออะไรวะ
แล้วมันก็ จะบักแต่เกลือออกมาให้ผม
ผมเจอแคปซูล 100 ตัวนะฮะแจกทุกคนนะ
และจนผมร้องขอชีวิต
100ตัวได้ไงนะ
อุลา
โอ้ my god
อุรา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 
โอ้ my goodness
ตอนนี้ผมกำลังร้องไห้
โอ้ เมื่อกี้ตัวอะไรวะเซเลมูน 100 ตัวนะเซเลมูน
กับ ชะตากรรมชีวิตที่จะเกิดขึ้นกับผม
100 ตัวนะ
บอกคำนี้ว่า
ใช้100สุ่มนะ
ซีดนะครับ
โอ้ my god นะ
บอกคำนี้ว่า ชะตากรรมชีวิตของผมซีดมากนะฮะ ผมได้ทำการเปิดแคปซูลได้รวดเร็วและรัวโคตรๆจนมัน error บอกคำเดียวว่าชะตากรรมชีวิตของผมได้อยู่ช่วงตาสุดท้ายของ stream นี้ ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆเรามาดูกันนะครับว่า ชะตากรรมชีวิตของผม หลังช่วงท้ายนี้ มันเป็นยังไงกันนะ นี่คือชะตากรรมชีวิตหลังช่วงท้าย ที่ผมสุ่มไปทั้งหมด
คน
200,000แล้ว คือแบบหมดแล้วคือหมดตูดแล้วนี่ครับ
โอ้
ได้บัตรประกันมา2ตัวเชี่ย ผมต้องปิด stream หนีเพราะว่า ไม่ได้เซเลอร์มูนเลยสักตัว เชี่ย กูหมดไป200,000ใช่ไหมเนี่ยผมได้ถามตัวเองว่า เฉย เชี่ย หมดไป200,000แล้ว
โอ้โห
แต่ไม่ได้เซเลอร์มูนสักตัวเลย อะไรกัน หันไปบอกกับตัวเองว่า หน้านี้ ทำเพื่อ อะไรกับความพยายามทั้งหมด ความพยายามที่จะปลดล็อกนิ้วทองคำของผม และความพยายามที่ผ่านมา
สวัสดีทุกคน
บอกคำเดียวว่า ลาก่อนทุกคนครับ
What the fuck?